มาทุกคนหลังจากที่ผมโดนถามเข้ามายะว่าพี่อาคาร์ดเอเลียนกับคาร์ดไซบอร์กเนี่ยคาร์ดไหนมันโหดก,กว่ากันเหรอครับพี่เราก็ถ้าระดับเต็มเนี่ยคาร์ดไหนมันจะโหดกว่ากันใช่ไหมทุกคนนี่ครับคาร์ดเอเลียนผมระดับ3เป็นที่เรียบร้อยส่วนความสามารถอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนั้นทุกคนโอเคไหมว่ามันทําอะไรยังไงได้บ้างสําหรับคาร์ดที่มันแบบว่าเต็มระดับแล้วนี่ครับไซบอรนะ์กฮะไซบอร์กระดับ3ครับทุกคนเห็นไหมนี่ครับระดับ3นะ ส่วนรายละเอียดหรือว่าความสามารถย้ำอีกทีเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปโอเคไหมทุกคนไปฮะเราไปดูกันอย่างแรกเลยผมขอเริ่มที่สายอะไซบอร์กก่อนละกันสายไซบอร์กเนี่ยอย่างแรกเลยทุกคนเริ่มเกมมาเราจะได้ในส่วนของปืนอ่ะเลเซอร์แคนนอนมานั่นเองโอเคไหมทุกคนเลเซอร์แคนนอนทำอะไรได้เลเซอร์แคนนอนเป็นปืนที่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจเล็กๆน้อยให้ผมด้วยครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนทงหมดเพื่อที่จะรับข่าวสารต่างๆคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กระจายดาเมจหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราลากอะ่ะพวกหมาป่ามาแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยหรือว่าพวกแบบลัททีเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเนี่ยดาเมจที่มันจะโดนนะทุกคนมันจะโดนดาเมจเท่ากันหมดเลยโอเคไหมแต่เราจะต้องลากดีๆนะเนี่ยฮะเห็นปะวันช็อตตายเลยย้ำอีกทีนะว่าจะต้องเป็นเลเวล3นะทุกคนที่เห็นมันเล่นโหดแบบนี้เล่นน่าจะน่าเล่นโหดอะไรแบบนี้นะทุกคนมันระดับ3แล้วนะโอเคไหมทุกคนแล้วก็ต่อมาเริ่มเกมมันเนี่ย เราจะได้รับในส่วนของชุดเกาะเลเวล2มาเลยถ้าเราเอาชุดเกาะตัวนี้ที่เราใส่อยู่เนี่ยทุกคนไปใส่ในส่วนของชุดเกาะเลเวล2มันจะบอกว่าไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าชุดเกาะที่เราใส่อยู่แล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้วมันจะไม่สามารถใส่ได้นั่นเองโอเคไหมทุกคนแล้วก็ต่อมาพาสีอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียสําหรับสายไซบอร์กนั่นก็คือถ้าเรายิงเลเซอร์หรือว่าพลังงานจนหมดเนี่ยทุกคนมันจะทําให้เราเนี่ยเสียเลือด โอเคไหมทุกคนถ้าเรายิงต่อเนื่อง2ครั้งจนพลังงานหมดเนี่ยมันจะทําให้เราเสียเลือดประมาณสักข้อหนึ่งโอเคไหมประมาณสินทุกคนแล้วก็ต่อมาถ้าเรายิงวันช็อตใช่หฮะทุกคนยิงวันช็อตอ่าใส่พวกมอนตตายเนี่ยมันจะรีเจนในส่วนของพลังงานเราทันทีถ้าสังเกตดีๆทุกคน ผมยิงกระต่ายตัวเมื่อกี้หลอดพลังงานผมจะเป็นสีเขียวสังเกตไหมทุกคนเมื่อกี้ผมยอ้อนให้ดูนะเห็นไ,ไหมทุกคนมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็มันจะรีเจนขึ้นมาเร็วมากย้ําอีกทีว่าจะต้องเป็นรลเบลสุดท้ายหรือระเบลสามเท่านั้นถึงจะสามารถทําแบบนี้ได้โอเคไหมทุกคนแล้วก็ไปทุกคนแต่ผมจะไปช่วยเด็กแล้วก็ลากมอนให้ดูว่ามันโหดแค่ไหนไหมทุกคนส่วนตัวผมในแพทนี้หรือในเกมนี้หรือว่าณตอนนี้เนี่ยในเกมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วสายไหนโหดที่สุดโอเคไหมทุกคนสายไหนโหดที่สุดในการสู้ กับพวกมอนหรือพวกแบบลงดันเจียนผมให้ในส่วนของไซบอร์กเลยฮะอย่างที่บอกไปคือด้วยความที่ดาเมจของอ่าเลเซอร์แคนนอนของมันเนี่ยมนเป็นดาเมจแบบกลุ่มใช่ไหมทุกคนไปดูทุกคนผมพาดูว่ามันโหดยังไงไปดูฮะเดี๋ยวผมพาไปดูฮะผมจะไปช่วยเด็กนะทุกคนาผมจะลากมอนมาให้ดูแล้วก็ส่วนใครอยากรู้อ่าเขาเรียกว่าไงพาสีฟของตัวละครต,ต,ต่างๆแบบละเอียดละเอียดเนี่ยผมแนะนําไปดูคลิปวิดีโอนี้ของผมก่อนเลยทุกคนโอเคไหม่ยชื่อตามนี้เลยทุกคนในช่องผมนะมาทุกคนเราจะมาช่วยเด็กคนแรกกันคนคอยดูนะทุกคน,คน,น,คนกคนราร บอกกันนะถ้าถ้าเป็นหมาป่าแบบนี้ทุกคนนัดเดียวตายหมดเลยทุกคนโอเคป่ะอยากอีกทีต้องมนเลเวลสามโอเคฮะทุกคนกคนี่ครับเราจะลากมอนให้มันมารวมกันนะโอเคไหมทุกคนถ้าเรารวมหรือว่าลากมอนให้มันมรวมกันดีๆเนี่ยดาเมจที่มันจะได้รับเนี่ยทุกคนมันจะได้รับเท่ากันเลยฮะนี่ครับสังเกตดีนะผมตงอุ้ยโ,โอ้โหตันโกข้างหน้ามันรอดไปได้ไงวะทีเดียวตายโดนเห็นป่ะทีเดียวตายครับถ้าเป็นหมาป่าแบบปกตินะแต่ถ้าเป็นพวกอา่า เอาฟาดแล้วเนี่ยมันจะสองนะตายไปทุกคนเออแต่ต้องลากดีๆเมื่อกี้ผมลากผิด่าไปนิดหน่อยทุกคนเด็กคนแรกไปไงช่วยได้แป๊บเดียวครับโกงไหมแต่นะั่นแหละทุกคนด้วยความที่มันโกงแบบนี้การที่เราจะทาเควสของมันเนี่ยมันก็ยากเช่นกันฮนะเควสของตัวเนี้ยผมบอกกันนะว่าจะต้องวันช็อตในส่วนของอ่าพวก,กอ,อ่ากระต่ายเอยหมาป่าเอยหรือจะเป็นพวกละทิเอยเนี่ยจะต้องวันช็อตด้วยปืนเลเซอร์อ่าคนนอนเท่านั้นฮะโอเคไหม แล้วกอ็อีกพาสิบหนึ่งหรืออีกเวสหนึ่งเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้อาวุธเอเลี่ยนฆ่าเวททุกคนเออฆ่า,าให้ครบตามจำนวนที่มันต้องการแค่นั้นฮนะดูเหมือนจะง่ายแต่ยากครับยากตรงวันช็อตเนี่ยหลาคนนัน่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กคนต่อไปกันดูทุกคนมันจะเป็นรู้สึกเหมือนในส่วนของอัลฟาและว่ามันจะกี่ดอกมาทุกคนเด็กคนที่สองฮะระดับอัลฟาครับทุกคนนี่ครับให้เราลากบอตเหมือนเดิมนะแต่การลากเนี่ยระวังดีๆทุกคนเห็นไหมทุกคนครั้งเดียวไม่ตายแลละมันจะประมาณ2นัดอุย้ย มึงตีไกลจังเอาฟาตีไกลมากทุกคนอันตรา,ายนะเอาฟาผมบอกเลยทุกคน2หน้าตายถ้าขนาดผมมีชุดเกาะเลเวลสนะที่มันคอยดูดซับดาเมจนะเนี่ยทุกคนขนาดแบบแกเกือบตายอ่ะเออเพราะว่าเอาฟามันมันขี่ข,ขี่ขี่กันเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ มันขี่แล้วก็ต่อตัวกันทุกครั้งที่เราลากอ่ะเออระยะฮิตบ็อกไม่หย่างไกลทุกคนไปทุกคนผมจะพาไปลงในส่วนของดันเจียนว่ามันจะโหดแค่ไหนย้ำอีกทีนะคนถ้าเราเล่นคนเดียวหรือเล่นโซโล่ละอ่าพวกแบบลัทธิในดันเจียนมันจะน้อยโอเคไหมแต่ถ้าเรายิ่งเล่นคนเยอะเท่าไหร่พวกดันเจียนหรือว่าพวกลัทธิในดันเจียนเนี่ยมันจะเยอะตามจํานวนคนโอเคไหมทุกคนไปฮะี๋ยวเราไปลงดันเจียนกันฮะทุกคนหนึ่งโอเคเปิดเป็นที่เรียบร้อยทุกคนอย่างที่บอกไปคือนี่ครับ ดันเจียนพวกมอนพวกแบบลัทธิในดันเจียนมันจะน้อยตามจํานวนผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟด้วยโอเคไหมทุกคนนี่ครับแป๊บนึงนะมันไม่เกิดสักทีวะต้องเข้าไปนิดหนึ่งโอเคเกิดมาแล้วทุกคนมันจะมีอยู่ประมาณ3ามเวฟทุกคนต่อต่อต่อชั้นอะนะนี่ครับทุกคนแป๊บนึงนะมาปาบทีเดียวตายมอนมอนมอนระดับหนึ่งอะทุกคนมันทีเดียวตายอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจทุกคนอันนี้ปาบอ่าน่าจะสองครั้งแล้วทุกคนสองครั้งตายครับสังเกตดีนะอันนี้คือ เวฟที่2ทุนคนบปาบเห็นปะเวฟที่2มีมุมมุมซ้ายไหมมีตัวสุกอ่าโอเคเวฟที่2จะมีมุมซ้ายด้วยอย่าเดินมั่วสั้่วนะทุคนนี่ครับให้ทําแบบนี้นคุคนมอนมันจะเดินแบบไม่เดินมันจะไม่ขยับให้เราโผแค่ปืนออกไปแบบนี้นะโอเคไหมทุคนนี่ครับปาบเรียบร้อยครับอ้าวรอบนี้ทำไมมันมีแค่นี้วะเนี่ยทำไมจำนวนเวฟมันน้อยจังวะปกติมันจะต้องมี3มเวฟนะทุกคนจากที่ผมเล่นกับคนดูว่าเล่นในสตรีมอะหรือว่าเป็นเพราะว่าอันนี้วะเพราะว่าผมเล่นโซโลวะทุคน อ๋อง่ายจัดอะนี่ครับสองนัดทุกคนปาบเนี่ยครับเห็นปะประมาณสองนัดว่ะทุกคนปาบอันนี้คือเวฟที่สองทุกคนมันเกิดมาใหม่เห็นปะง่ายปะเพียงแค่เรายื่นปืนออกไปแบบนี้นะทุกคนมันจะทําให้มอนเนี่ยไม่ขยับเลยเห็นไหมเวฟที่สองครับแล้วก็เวฟที่สามเกิดยังชั้นสองมีสามเวฟเลยเนี่ยโอ้ใหม่กอนนี่ครับเวฟที่สามครับปาบ โอ้โหทุกคนดามเมจหมู่อีซี่จัดทุกคนระดับสามนี่แม่งโกงจัดทุกคนรีเจนอย่างเร็วปาบแล้วก็อุ้ยชั้นที่สองมันมีสี่เวฟหรอเอาดีเดอความรู้ใหม่ทุกคนความรู้ใหม่ฮะม,มีสี่เวฟว่ะถ้าเป็นกระสุนนี่คือน่าจะใช้เยอะหน้าดูว่ะนี่ครับเปิดรับประตูทุกคนโอ้โหทุกคนไม่ถึงห้านาทีไหมผมว่าลงดันเนี่ยโซโล่เนี่ยโซโล่โโลมันเล่นง,ง่ายเรื่องปกติแล้วทุกคน โซโลมาเล่นง่ายครับปาบตรงนี้ระวังทุกคนมันจะยิงโดนบันไดนะเหมือนผมเลยเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ยิงโดนบันไดครับให้แบบมุมมองดีๆนะโอ้ยมันเห็นพอดีอืมไม่เป็นไรครับช่างมันนิดหน่อยฮะโอ้โหเล่นง่ายจัดอยู่นะคลิปวันนี้อาจจะยาวอยู่ทุกคนเพราะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบไงว่าสองค์ดเนี้ยอันไหนมันมันเล่นโหดทุกคนโอเคปะผมอยากให้ดูให้จบมากเลยว่าอย่างที่บอกไปคือเอ่อมันลายละเอียดเยอะนิดหน่อยนะทุกคนปาบโอ้โหทุกคนดูดิหดปะ ผมบอกเลยทุกคนว่าอีซี่มากจริงๆริทุกคนอีซี่มากทุกคนที่ครับประตูเปิดแล้วฮะทุกคนตอนนี้เป็นไงอีซี่มากผมบอกนะทุกคนสําหรับสายพวกเอเลี่ยนหรือจะเป็นพวกไซบอร์กเนี่ยการลงนันเจียนเนี่ยอีซี่จัดเอออย่างเท่ได้อะไรโอ้โหได้เรื่อยทุกคนไม่มีประโยชน์ครับทุกคนเราเน้นพิธีกล่องอย่างเดียวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสายเอเลี่ยนกันทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนส่วนตัวผมผมชอบในส่วนของอ่าไซบอร์กอย่างที่บอกไปคือดาเมจเวนดาเมจหมูทุกคนยังไงก็ เจอกันในส่วนของอเอเลี่ยนทุกคนไปฮะมาทุกคนเอเลี่ยนระดับ3เหมือนกันเอเลี่ยนเนี่ยเริ่มเกมไปเราจะได้ในส่วนของเลกันหรือปืนเลเซอร์ของเรานั่นเองเหมือนเดิมฮะส่วนรายละเอียดในส่วนของพาสสิของมันเนี่ยผมก็แนะนําไปดูคลิปที่ผมขึ้นโชว์ไว้ตอนนี้โอเคไม่คว,ว่ามันทําอะไรยังไงได้แต่นั่นแหละทุกคนดีวผมจะมาบอกร้าวๆอย่างแรกเลยปืนเลกันของเราถ้าเรายิงจนหอดพลังงานหมดเนี่ยทุกคนมันจะทําให้เราเดินช้าไปชั่วขณะ โอเคไหมทุกคนถ้าเป็นระดับที่2เราจะอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะยิงหลอดไอหลอดพลังงานของเราอ่ะมันจะรีเจนเร็วขึ้นแล้วก็ยิงเลเซอร์รัวขึ้นโอเคไหมทุกคนคร่าวๆนะแบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็ล้ำดับที่3ถ้าหลอดพลังงานไอเสียฟ่างเราเนี่ยเต็มตลอดเวลามันจะทําให้เราวิ่งเร็วตลอดเวลาเลยซึ่งผมไปลองมาแล้วมันเร็วจริงครับโอเคไหมทุกคนมันเร็วจริงฮะส่วนถามว่าการลากมอนเป็นยังไงหนึ่งเลยไม่มีคําว่าวันช็อตสําหรับสําหรับนะั้นทุกคน สำหรับสายเอเลี่ยนแต่ยิงได้เรื่อยๆโอเคไหมทุกคนพวกหมาป่าหรือพวกกระต่ายอะไรก็ตามแต่หรือพวกลัทิการที่เราจะทาดาเมจให้สูงสุดผมแนะนําให้ยิงที่หัวถ้าเป็นปืนแคนนอนเลเซอร์เนี่ยไม่จําเป็นจะต้องยิงหัวยิงส่วนไหนก็ได้ดาเมจใกล้เคียงกันมากสุดท้ายแล้วประมาณ2หน้าตายอยู่ดีแต่กับการะทุนนะถ้าเป็นปืนในส่วนของอาเลกันหรือไอ้ปืนเลเซอร์เนี่ยทุกนะคนในสายของเอเลี่ยนผมเน้นนะทุกนะคนเน้นย้าอีกทีนะว่า เน้นไปที่หัวแล้วก็ดาเมจที่ออกมาจะไม่ใช่ดาเมจแบบหมู่โอเคไหมทุกคนมันจะเป็นดาเมจเดี่ยวซึ่งนั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกไปเราจะต้องยิงที่หัวอย่างเดียว๋ยวผมจะลองบีนในส่วนของหมาป่าดูทุกคนหมาทุกคนเรามาช่วยเด็กกันฮะนี่ครับหมาป่าหมาป่าแบบปกติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกเจ็ดนัดทุกคนประมาณหกเจ็ดนัดครับถ้ายิงหัวนะเออยิงหัวประมาณหกเจ็ดนัดครับยิงระยะไกลได้เลยฮะแต่จะต้องแม่นหน่อยทุกคน ประมาณ6นัด7นัดยิงหัวนทัทนทคนนี่ครับมันจะรีเจนเร็วมากสังเกตไหมครับสังเกตหลออพลังงานไหมของผมมันจะรีเจนเร็วมากอย่างที่บอกไปคือถ้าเป็นระดับ1หรือยังไม่ระดับ2เนี่ยทวนหลอดพลังงานตรงนี้จะรีเจนช้ามากอันนี้ผมเลเวลตันและเลเวลแบบสูงสุดและมันก็เลยเป็นแบบนี้ย้ำอีกทีจะต้องเป็นเลเวล3ถึงจะเป็นเหมือนในคลิปแต่ถ้าเป็นเลเวลแบบเพิ่งซื้อมาเลยมันอาจจะรีเจนพลังงานช้าหน่อยโอเคไหมทวนส่วนเด็กผมจะไม่เข้าไปช่วยอย่างที่บอกไปคือ ถ้าเราไปช่วยฝนแม่งตกบ่อยชีพหายเดี๋ยวเราไปในส่วนของเด็กตัวที่สองไม่ใช่ตัวที่สองคนที่สองเลยดีกว่าทุกคนผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไป,ไปทุกคนผมขอเข้ามาในส่วนของดันเจี้ยนเลยแล้วกันทุกคนโอเคไหมนี่ยครับระดับหนึ่งนะอย่างที่บอกไปคือถ้าเราเล่นโซโล่ดันเจี้ยนหรือว่าอ่พวกลัทธิในดันเจี้ยนมันจะน้อยโอเคไหมทุกคนไปครับทุกคนหนึ่งวีครับมาดูกันฮนะทุกคนส่วนตัวอย่างที่บอกไปคือถ้าเป็นระดับหนึ่งชั้นแรกเนี่ยทีเดียวตายครับยิงทีเดียวตายครับทุกคนนี่ครับปากเฮ้ยมึงไม่ตาย โกงไหมเนี่ยฮลัลโหลปกติต้องตายนะสองสามสามนัดทุกคนพยายามเล็งหัวปาบสามนัดสามนัดตายครับสามนัดตายทุกคนสามนัดตายว่ะปกติมึงทีเดียวแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเ็ดแปดโอ้โหทุกคนเวฟบที่สองครับโอ้โหสาภาพทุกคนก็เอาเรื่องอยู่ สรุปเลยทุกคนถ้าลงพวกดันเจียนลากมอนลากแบบอะไรที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะผมบอกกันนะว่าในส่วนของสายหรือว่าคาัสสองอ่าไซบอร์กดีที่สุดในตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีในส่วนของอ่คาค์สไหนที่ทาดาเมจแบบกลุ่มได้นั่นเองผมก็เลยคิดว่าน่าจะโหดที่สุดแล้วสาหรับไซบอร์กแต่ก็นั่นแหละทุกคนด้วยความที่มันโหดอ่าเวสก็ทํายากแล้วก็เพชที่ต้องซื้อเนี่ยมันก็ต้องอ่าหกรเพชเลยนั่นเองทําให้นั่นแหละทุกคนมันอาจจะอ่า หาเพชรยากนิดนึงโอเคโอเคไหมทุกคนใครมีความอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมด้านล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะทุกคนักคนกน็เจอกนันครับ